ตลาดที่เปิดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหลังเคารพธงชาติหกโมงเย็นตอนนี้ท็อปกำลังจะพาทุกคนไปที่ตลาดริมโขงไปหาอะไรใส่ท้องกันอันนี้ต้องเป็นน่าจะเป็นส่วนปีกเนาะ
เป็นไรอร่อยเหรอ
อร่อยเอออันใหญ่เท่าหน้าเลยดูดิโอ้ที่ฝาก ซื้อมาแต่กินไม่เป็นอ่ะปูมันกินยังไงอ่ะ จะมีอะไรกินบ้างอ่ะทุกคนเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เขาเปิดแค่ครั้งเดียวอันเนี้ยเขาเป็นถนนคนเดินนะทุกคนอยู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลอยู่แบบริมแม่น้ำโขงเลยอะทุกคนจะมีอะไรแซ่บๆกินไหม
มีพญานาคไหมอยู่ริมโขง
ไม่เราไม่ได้ไปหาพญานาคค่อยสิไปหาอะไรแซ่บๆมากระแทกปากเป็นแบบอีสานแท้เด้
พูดอีสานแล้วเนี่ยไม่คือเลย
เออ ไม่คืออะไรคือ อี เอส เอ็ม อาร์ เป็นอยู่คือเหรอ
ไม่เหมือนอ่ะ
บอกคือเลยแปลว่าไม่เหมือนเหรอใช่เหรอเราชาร์จรถรอแล้วคอยสิไปเลาะแล้ว รู้จักไหม
รู้จักคำว่าเลาะด้วยเหรอ
รู้สิเลาะ
ไม่
ไม่ใช่เลาะแปลว่าไปเที่ยวแต่เดี๋ยวขอไปเก็บน้องควายก่อนนะแป๊บนึง
เก็บไปหลักกับไปโหลด
เฮ้ยพูดอะไรอะบาม
ไม่แถวนี้เขาก็พูดกันหมดเขาไม่พูดควายนะอีสานแท้น่ะ
เขาพูดว่าอะไรนะ
นั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอร่อยอร่อยบ้างริมโขงเดี๋ยวซื้อของมาฝากนะจ๊ะ คราวนี้มีอย่างเดียวที่ต้องฝากก็คือหญ้าเอาเสื้อหนาวไปด้วยเพราะเราคิดว่าริมโขงลมแรงเพราะช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วแล้วเดี๋ยวท็อปขอดู จี พี เอส แป๊บหนึ่งโอ้ ไม่ได้ใกล้เลยนะปาล์มขับรถไปเกือบสองชั่วโมงอ่ะ
จากอุบลไปเขมราฐเหรอ
ใช่ประมาณร้อยร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบแปดกิโลเนี่ยวันนี้เดี๋ยวท็อปจะพยายามพูดอีสานให้เยอะนะทุกคนจะได้เข้าถึงอีสานแท้ตอนนี้ท็อปอยู่อุบลมาก็จะประมาณสี่ปีห้าปีได้แล้วทุกคนบางคนอีสานอ่ะเขาพูดเร็วทุกคนฟังไม่รู้เรื่องอ่ะพอเขาสปุกสปิกสปุกสปิกมาแล้ว โอ้งงเลย
ยังไม่ได้ไปไหนเลยยางแบนซะแล้ว
ลืมดูลมยางอ่ะยางแบน
แล้วขับไกลด้วยนะ
ใช่เติมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ไปละรอแป๊บนึง เรียบร้อยป่ะได้ไปสักทีป่ะ เรามาฮอดแล้วถึงเขมราฐแล้วจ้านี่คือแม่น้ำโขง
พญานาคอยู่ไหน
น่าจะอยู่ในแม่น้ำโขงนี่แหละ
ข้ามไปฝั่งนู้นคือ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะฝั่งเนี้ยคือฝั่งไทยแล้วก็ข้ามด้วยขั้นด้วยแม่น้ำโขงแล้วฝั่งนี้คือฝั่งลาวนี่เห็นไหมมันมีป้ายเขียนบอกเนี่ยตะวันออกสุดเขตแดนสยามอำเภอเขมราฐ
สุดเขตแดนจริงๆด้วย
ใช่ผมว่าเนี่ยแหละคือเส้นข้ามแดนฝั่งนู้นคือประเทศลาวถ้าเรามาเร็วกว่านี้ตรงนี้เขาจะมีพื้นที่ขายอาหารป่าทุกคนเขาจะเข้าป่าไปเอาพวกเห็ดเผาะอะไรอย่างเงี้ยมาขายนะทุกคน
แมลง
แมลงอึ่งเขียดอะไรเงี้ยมี
รังผึ้ง
ใช่จะเป็นพวกของ
แต่ว่าตอนนี้น่าจะ
ตลาดวายแล้วน่าจะเก็บกันหมดแล้วนะทุกคนนี่ไงทุกคนเขาก็จะมีปูมาขายแต่ว่าวายแล้วจริงๆเหลืออยู่แค่ร้านเดียวสงสัยเขาไปตรงนู้นกันแล้วล่ะถนนคนเดิน
แต่ว่าตลาดนัดคือข้างในเหรอ
ใช่ตลาดนัดคือฝั่งนู้นถ้าเราเดินไปเงี้ยไปทางนู้นก็จะเป็นถนนคนเดินทั้งเส้นเลยถ้าวันหลังเราอยากทำอาหารป่าให้เรามาซื้อตรงนี้นะเพราะว่าของป่า
อยากกินไข่มดแดง
ใช่ไข่มดแดงก็มีพวกของป่าก็
รังผึ้ง
รังผึ้งใช่ไหมเป็นรังเลย
แต่เป็นรังผึ้งแบบมีตัวอยู่ข้างในด้วย
เหมือนเขาไม่เคยกินนะเหมือนเขาไม่เคยกินนะรังผึ้งแบบมีตัว
เคยกินไหม มันปิดหรือเปล่าทำไมมาดูโล่งๆ
มันไม่ใช่มันอยู่เส้นนู้นจ้านู่นคึกคักเลยทั้งเส้นเลย มาถึงเราก็เจอของแปลกเลยทุกคนนกกระทาหมุนคุณเคยกินไหมผมก็ไม่เคยกิน
นกกระทาหมุนยี่สิบห้าบาทพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ผมไม่เคยกินนกกระทาหมุนผมเคยกินแต่ไข่นกกระทาลองสักตัวแล้วกันนะทุกคน
แม่ค้าน่ารักจัง
ใช่ไหมคะน่ารักจัง นี่คือนกกระทากับน้ำจิ้มสูตรเด็ดทุกคนมันลักษณะเหมือนไก่เลยเนาะโหนี่ร้อนๆมากเลยอะควันขึ้นเลยอะทุกคนนี่ทุกคนมันเป็นนกกระทาที่โรยงานะทุกคนท็อปคิดว่า feel อะมันน่าจะเหมือน
อันนี้คือหน้าน้องอยู่เลย
ใช่หน้าน้องอยู่เลยจริงๆท็อปคิดว่า feel มันน่าจะเหมือนไก่ลองชิมดูดีกว่าแต่ว่ามันร้อนมากเลยนะเนี่ยมาลิ้มรสชาติกันนะเราต้องกินนางนกกระทาเหรอเนี่ยทุกคน มากินแล้วนะอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นส่วนปีกเนาะ
เป็นไรอร่อยเหรอ
อร่อยเออ อืม นัวมากเลยอ่ะแซ่บหลายมันออกแนวแบบเค็มๆอ่ะปาล์มแบบเขาปรุงรสมาดีแล้วอ่ะแล้วก็โรยงา ชาติดีอ่ะอ่ะให้ปาล์มลองชิมดูปาล์มก็ไม่เคยกินใช่ไหม
หืมข้าวเดียวกันก็อร่อยอ่ะ
ใช่ไหมมันเค็มๆนัวๆเนาะอร่อยเนาะ
อร่อยจริง
อร่อยไหม อร่อยอร่อยเนาะคือเนื้อมันเหมือนไก่ทุกคนแต่ว่ามันนุ่มกว่ามากๆเลยแต่ท็อปรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเนื้อไหม
อร่อยมาก มีเยอะอยู่นะแต่นุ่มจริง
อืม ใช่ อืม อร่อยกว่าไก่อีกอ่ะ แค่เปิดด้วยนกกระทาก็อร่อยแล้วอ่ะทุกคนอร่อยจริงอ่ะใครที่ยังไม่เคยกินนกกระทาต้องลองดูนะ
อาจจะน่ากลัวนิดนึงมันหมุน
texture ใช่น่ากลัวนิดนึงตอนหมุนแต่ว่ารสชาติอร่อยมากจริงใครชอบกินอันนี้มั่งท็อปชอบมากข้าวโป่งรู้จักไหมรู้จักไหมข้าวโป่งเอาข้าวโป่งครับ
ข้าวโป่งโบราณ
ใช่แล้วข้าวโป่งโบราณ
เขมราฐจ้า
ครับหนึ่งอันครับ ไม่เป็นไรครับอันใหญ่เท่าหน้าเลยดูดิ ขอบคุณครับ หูแผ่นใหญ่มากทุกคนคือมันจะเป็นถนนที่มีของกินเยอะมากทุกคนมันจะแบบละลานตาสุดๆเลยอ่ะแบบยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะไม่ใช่มีแค่ของกินนะทุกคนก็จะมีของพวกเนี้ยของพวกชาวบ้าน
ยาวไป
เนี่ยตะกาตะเกิมมีครบเลยคุณเคยเล่นหรือเปล่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้จักนะชื่อ
เสียงจักจั่น นี่ไงเขียนอยู่เนี่ย
หรอเสียงจักจั่น
ใช่เป็นเสียงจัก
สิบบาทครับ
นี่เมื่อกี้ได้อันนี้มาทุกคนข้าวปลุกงาท็อปก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะเขาบอกว่ามันคือแป้งใช่ไหมเอาไปทำอะไรนะตำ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 กับแป้งข้าวเหนียวดำใช่ไหมแล้วก็งาปนกันนะทุกคนแล้วก็
แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วก็เอาไปปิ้งเสร็จแล้วเขาก็ราดด้วยนมข้นแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลทรายแดงรสชาติมันน่าจะอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนชิมดูนะทุกคนเป็นตะแซ่บหลายดูดิ มันดูเยิ้มเยิ้มเลยอ่ะเยิ้มแบบนมข้นอ่ะทุกคนแล้วก็น้ำตาลทรายแดงชิมเลยแล้วกันนะ อืม มันเป็น texture ที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะ มันเหมือนอย่างนี้มันเหมือนโมจิแต่ว่ามันราดนมข้นกับน้ำตาลทรายแดงอร่อยอยู่นะปาล์ม
มันเป็นเหมือนแบบกลิ่นงาๆไหม
ใช่แล้วมันก็หอม
แล้วก็หอมน้ำตาลทรายแดง
ใช่ท็อปว่าใครที่ชอบกินงาท็อปว่ามันจะรู้สึกอร่อยมากเลยอร่อยนะ
อร่อย
มันออกแนวเหนียวเหนียวอ่ะมันเหมือนอะไรอ่ะที่ท็อปพูด
มันเป็นของหวานที่มีกลิ่นงาแรงมาก
อืม อร่อยนะส่วนอันนี้ท็อปก็ไม่รู้จักเหมือนกันข้าวปุ้นจี่มาชิมดูนะทุกคน คล้ายๆเหมือนลักษณะเป็นแป้งๆเนาะ อืม
จืดเหรอ
มันจืดมากเลยอ่ะมันจืดจืดสนิทเลยอ่ะมันเป็นเหมือนแป้งข้าวนั่นแหละทุกคนไปตีเป็นแบนๆแล้วก็เอาไปปิ้งแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะแปลกๆอ่ะมันจืดอ่ะทุกคน
หน้าเหมือนจืด แล้วมันหอมไหม
ไม่หอมอ่ะสงสัยครับกินอันนี้ไปก่อนแน่เลยงามันหอมมากเลยทุกคนแต่ว่ามันมีรสชาติแปลกๆออกมาด้วยนะระหว่างที่เราเคี้ยวอ่ะมันออกรสเปรี้ยวๆนิดๆปั๊มเมื่อกี้ปั๊มกินมันเป็นไหมมันจะออกแบบอมเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะแต่คิดว่าเอามาจิ้มตรงนี้นี่นี่ combination ทุกคนแล้วก็ โหดีขึ้นเลยเพราะมีนมข้นส่วนอันนี้อร่อยอยู่แล้วทุกคนข้าวโป่งแต่ว่าปกติเวลาท็อปกินนะทุกคนท็อปจะทำการหักมันแบบนี้โป๊ะแล้วก็แตะใส่ปาก แล้วก็อมไว้ อืม
แล้วมันก็จะติด
แล้วมันก็จะติดเพดานปากเต็มไปหมดเลยทุกคนบอกว่ามันอร่อยมากเลยมันแบบ
ติดปะ
feel ละลายในปากอ่ะ
ออกหวานหวานใช่ไหม
ใช่อร่อยสุดแล้วอันเนี้ยเนี่ย
เนาะหวานอ่ะ
อืม หวาน
หวานแล้ว texture แบบเป็นฟูฟู
ฟูฟูกรอบๆละลายในปากแต่อย่าอมไว้เยอะนะทุกคนมันติดเพดานปาก ปะออกไปหากันต่อดีกว่าถ้ามามันก็จะได้บรรยากาศแบบพื้นเมืองพื้นเมืองยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนคือแบบถนนคนเยอะมากเลยนะจริงๆแล้วอะและก็จะมีทั้งหมอลำนักลำนะทุกคนที่เขาบอกว่าประมาณช่วงหกโมงเย็นอ่ะเขาจะมีมากันแบบมาตั้งวงกันแล้วก็มาลำนะทุกคน เนี่ยได้ยินเสียงไหมหลังจากนี้แหละเพลงชาติขึ้นนะทุกคนเขาก็จะไปตั้งวงลำกันตรงนู้นยืนตรงแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหมอลำก็จะมานะทุกคนติ้งติ้ง
ภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไปดูหมอลำกันตรงนู้น โอ้ข้าวจี่ดีกว่าข้าวจี่ร้านนี้น่ากินมาก เอาไม้หนึ่งครับ
ได้ค่ะใส่ถุงไหมคะหรือว่าหยิบเลย
ใส่ใส่ถุงให้หน่อยก็ได้ แต่เต้นมันคือข้าวจี่แบบนี้ทุกคน
คลาสสิกสุดแล้ว
ใช่ต้องกินแบบร้อนๆเลยเพราะว่าเขาเพิ่งทำร้อนๆเลย
กินข้างร้าน
ใช่หุย หอมไข่มากเลยปาล์ม อร่อยหอมไข่แล้วก็ออกรสชาติแบบเค็มๆนิดนึงอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อยเนาะได้กินแบบหอมไข่เลยอ่ะมันคือข้าวเหนียวนะทุกคนเอาไปคลุกกับไข่แล้วก็ปรุงรสแล้วก็เอามาปิ้งแบบนี้นี่เป็นแบบนี้เลย
หอมมาก
ใช่หอมมากถ้ากินกับนกกระทาอร่อยมากเลยแต่ว่านกกระทาทั้งหมดแล้วอะ ทั้งหมดตั้งแต่เดินมาแป๊บเดียวเองอะนกกระทาหมดทั้งตัวแล้วอะเข้าไปกินด้วยกันนะท็อปว่า combination นี่อร่อยสุดๆนี่ไงทุกคนเขาก็จะมาลำตรงนี้นะทุกคนตรงถนนคนเดินพอดีเลยตรงสี่แยกสี่แยก รถติดนิดนึงเพราะว่าเขาดูนางรำกันทุกคน
อยากใส่ก้อย เป็นก้อยอายอยากใส่คออีหลีได้คนงามนี่เออ โอ้ยคนไอ้อวยสารโนนาไทย
มองไม่เห็นน่ะ
สูงไม่พออ่ะ
สูงไม่พออ่ะ มองไม่เห็นน่ะ เมื่อกี้ผมเห็นคุณบัมวิ่งไปคุณบัมได้อะไรมา
ของโปรด
อันนี้หล่อของโปรดเขาไม่ได้ให้กินเล่นหรือเปล่าปาล์มอันเนี้ย
มันกินเล่นได้มันอร่อยมาก
จริงเหรอมันคือน้ำตาลอะไรนะน้ำตาลน้ำตาลอ้อยใช่ป่ะน้ำตาลโตนด
เขาเอาไปทำอาหารเหรอ
เออเขาไม่ปรุงอาหารเหมือนน้ำตาลปี๊บอ่ะป้าจริงดิเขาไปกินเล่นจริงดิ
ไม่เขาใส่ถ้วยไว้กินเล่น ไม่รู้อ่ะกินเล่นมาตั้งแต่เด็กมันอร่อยมาก
จริงเหรอปาล์มปาล์มกินเล่นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
มันหอมแล้วมันก็หวานมาก
หอมมาผมรู้แต่ผมเข้าใจว่าเขาเอาไว้ประกอบอาหารเขาไม่ได้เอาไว้กินเล่นมาเราลองพร้อมกัน
อร่อย
อร่อยจริงเหรอ
เห็นไหมมันละลายมันหอมมาก
อืมมันหอม อุ้ยหอมมากทุกคนไม่เคยกินแบบว่าไม่เคยกินแบบนี้ไม่เคยกินแบบ มันกินได้จริงๆเหรอมันคือแบบกินอย่างนี้ได้จริงๆเลยเหรอ
เกินแต่ว่าต้องไปตรวจเลือดนิดนึง
อ๋อกินนะต้องไปตรวจเลือดนิดนึงนะทุกคนมันเปิดประสบการณ์ผมมากเลยนะกับการกินน้ำตาลแบบเนี้ย มันกินแบบนี้ได้จริงๆเหรอ
อยากกินหมูปิ้ง
อุ้ยทำไมไม้ใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละยี่สิบบาทครับผม
เอาไหมหมูอันนี้ปลาอะไรครับ
ไม่มีอะไร
ปลาแม่น้ำโขง
ปลาแม่น้ำโขงแล้วปูล่ะครับ
ปลาแม่น้ำโขง
ปูอันนี้เหรอครับปูนา
ปูนาปูนา ปูเท่า
กินอย่างนี้เลยเหรอครับคือกัดกินได้หมดเลยใช่ไหมหรือมันต้องปอกหรือมันกิน
แกะแกะ
แกะ
โอเค
ลอง
ลองดูลองดู
สิบบาทครับผม
เอาปูไปด้วยเนาะปั๊มเนาะ ปูด้วย
อันนี้คือปลาเผาตัวน้อย
ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาหมอคางดำ ไม่ใช่ผมได้ปลามาปลาจากร้านคุณลุงอ่ะผมว่าปลาอันเนี้ยต้องมีชื่อนะคนว่าอันนี้คือปลาอะไรปลาตะเพียนหรือเปล่า เอาตัวนี้แล้วกันนะ ว่ายดูดเลยนี่นี่คุณบำดูมีเนื้ออุ้ยมันมีก้างด้วยนะเนี่ยมันเป็นก้างเล็กๆมากเลยอ่ะมันจะตำปากทำไมเนี่ยผมต้องกินแบบระวังมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันมีก้างทุกอนูเลยอ่ะของปลาเลยอ่ะปาล์ม
กินยากไป
อุ้ยแต่ว่าเนื้อมันหวานมากทุกคนปูอันนี้ซื้อมานะทุกคนแต่ว่ากินไม่เป็นเพราะว่ามันจะต้องแบบปอกตรงเนี้ยปอกเขาเรียกปอกอะไรอ่ะปอกเปลือกกินไม่เป็นอ่ะคุณปาล์มปูนามันต้องปอกยังไงอ่ะ
มันแข็งอ่ะ
มีใครอยู่ในนี้ผมต้องกินยังไงอ่ะมันอาจจะต้องแบะตรงนี้ป่ะแล้วก็กดอุ้ยนี่ไงนี่ไงมันแตกแล้วเนี่ยเหรอกินอย่างนี้เหรอ กินอะไรอ่ะท็อปลองกัดดูเลยละกันนะทุกคนมาท็อปไม่รู้ว่ามันกินยังไงแล้วต้องกินตรงไหน
มันต้องดูดตรงนี้
กินได้จริงเหรอ ดูไม่ได้มันมีแต่ลม โอ้มันต้องกินตรงนี้หรือเปล่านี่มันแตกแล้วนี่ เพราะที่ว่า มันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ ทั้งไงอะเอือกอ่ะ มันกินยังไงอ่ะ ซื้อมาแต่กินไม่เป็นอ่ะปูมันกินยังไงอ่ะดอกก๊อฟด้วยไม้ก๊อฟทุกคนดูดิ อยากกินปากหม้ออ่ะปาล์ม
อยากกินเหมือนกันโอเค
อันนี้คือปากหม้ออัญชันทุกคน ยี่สิบห้า บาท เป็นสีแบบสีม่วงเลยอ่ะ เป็นปากหม้ออัญชันโรยกระเทียมนะทุกคน ไส้ข้างในน่าจะเป็นหมูสับนะ ถ้าเราจำไม่ผิดอุ้ยเป็นหมูยออ๋อ
หมูสับหมูยอ
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำการราดน้ำด้วย เพราะว่าความแซ่บมันคือนี้ นี่ นี่ราดลงไปเลยทุกคน ชุบ นี่ กินแล้วนะครับทุกคน นี่เป็นแป้งแบบนี้สีม่วงเลย อร่อย มันนี่ถึงมีกลิ่นแบบว่าหอมกระเทียมด้วย ปลามันเนี้ย แล้วก็รสชาติน้ำจิ้มเขาไม่ได้หวานเกินไปนะทุกคน หวานแบบกำลังดีเลย แต่ว่าไส้แอบน้อยนิดนึงอ่ะ เคยกินที่แบบไส้มันแบบเยอะมากๆเลยอ่ะ อันนี้มันแบบ
อร่อยอร่อยมันจะต้องแบบแป้งบางๆ
ใช่ แต่ว่าแป้งอันเนี้ยดูแบบหนาใช่ไหม แต่ว่ากินเข้าไปแล้วมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ มันนุ่ม มันนุ่มมากเลยแป้งอ่ะ อร่อยอ่ะอันเนี้ย อันนี้คือหอยอะไรเนี่ย อันนี้ต่างกันไหมครับกับอันนี้
หอยเชอรี่ค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อ คนละไซส์เฉยๆ
ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ใช่ เข้าไปอย่างละไม้ดีกว่า สั่งหอยเชอรี่ย่างไปนะทุกคน มีทั้งไม้ใหญ่แล้วก็ไม้เล็ก นี่ทุกคนหอยเชอรี่ ไม้ใหญ่กับไม้เล็กนะทุกคน ไม้ใหญ่เขาให้แค่สองตัวเอง ไม้เล็กมาเป็นแบบเต็มเลย นี่คือตัวของเขานะทุกคน ตอนเล็กๆอ่ะ ตอนนี้เขาเป็นไข่ไข่เขาจะเป็นสีชมพู อันนี้เนี่ยเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะเนี่ย ชิมแล้วนะ
ใหญ่มาก
ห้อย
ฮะลองซื้อดีลองซื้อดีละ
หืม มันกรึบมากเลยอะปาล์ม ปกติผมไม่ได้กินหอย
เหมือนเคยกินตอนตอนนานแล้วมันเหมือนยางรถอ่ะ มันเหนียวขนาดนั้นไหม
ไม่เหนียวเลย เขาไม่เคยกินยางลบนะ
เขาก็ไม่เคย
หืม เขาเคยกินยางลบแน่เลย อันเล็กคุณว่ามันเหมือนกันไหม ดึงไม่ออก อืม มันเหมือนกันแต่ผมว่าอันใหญ่กินแล้วฟินกว่า มันกรึบแบบ มันกัดลงมามันกรึบอ่ะ เนี่ยปาล์มก็กินไปแล้วไงอันนึงอ่ะ ให้เลือกระหว่างอันใหญ่กับอันเล็กปาล์มชอบอันไหน
อันใหญ่
ใช่ไหม มันแบบเต็มคำอ่ะทุกคนกัดแล้วมันกรึบกรึบกรึบ
นี่มันอร่อยมาก
เนาะ อันเล็กเขาขอมาเลยนะ น้ำจิ้มเขาแบบซีฟู้ดเปรี้ยวๆเลยทุกคน อร่อย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วดิ ไม่เหลือแล้วเนี่ย ต้องไปซื้อเพิ่มมาเนี่ย
อะไรเอ่ย
ขนมครกแต่ว่าผมไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบขนมครก อันนี้น้ำตาลใช่ไหมครับ มันเป็น
โบราณลูก
ขนมโบราณผมไม่เคยกินอ่ะ
แบบโบราณ
ลองลองชิมดู
ได้ครับ
ถ้าถ้าไม่ชอบหวานไม่ต้องโรยน้ำตาลถ้า
อ๋อ ถ้าไม่ชอบ ถ้าชอบหวานแล้วก็โรยน้ำตาลใช่ไหมครับ โอเคครับผม นี่นี่นี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ว่า
อันนี้เหมือนใส่ผักอะไรหรอครับ
ผักกุ้ยช่ายค่ะ
อันนี้ ใส่กุ้ยช่ายเหรอครับ
อ๋อใส่กุ้ยช่ายขนมครก
มีหน้ามันหอม อยากกินสิ่งนี้ทุกคน ปาเต้มันจะเป็นขนมปังชิ้นใหญ่มากเลยทุกคน
ของเวียดนาม
ใช่ของเวียดนามแล้วก็
อยากกินนี้ด้วย
ใช่ อันนี้
ขนมปัง
อันเนี้ยแต่ก่อนอ่ะผมเคยกินนะขนมปังหน้าหมูอ่ะ แต่ว่าผมไม่ได้กินมานานแบบหลายปีแล้วอ่ะ
ทำไมเขากินเยอะกว่าเราอีกอ่ะ
คุณทำไมแบบมาม่ากับเมย์กินเยอะขนาดนี้นี่สองคนนะเนี่ยไม่เกี่ยวกับของเราเลยนะเนี่ย เต็มโต๊ะเลยนี่อันนี้คือขนมครกโบราณอันนี้เขาไม่เคยกินเลยคุณป้าบอกว่ามีน้ำตาลมาให้ด้วยถ้าเผื่อว่ากินอันนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันหวานไม่พอมีน้ำตาลเพิ่มนะจ๊ะนี่ทุกคนเป็นไส้กุ้ยช่ายนะตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็นต้มหอมแต่เขาบอกว่ามันเป็นกุ้ยช่ายท็อปจะลองกินแบบไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน รสชาติมันจะแบบหอมๆมาทุกคนแล้วก็รสชาติออกแบบ
หอมกุ้ยช่าย
เออแล้วออกแบบเค็มปลาแรมปลาแรมนิดนึงอ่ะแต่ว่าไม่มีรสหวานเลยท็อป
เขาถึงให้น้ำตาลมาไง
ท็อปว่าท็อปต้องใส่มันอันนี้จะลองชิมแบบใส่น้ำตาลอุ้ยเยอะไปไหมเนี่ยรอบนี้หวานแน่หวานถึงใจเลยแหละ อืมแบบนี้สิถึงจะอร่อยมันต้องโรยน้ำตาล
เพราะว่าอันนั้นมันเค็มใช่ไหม
ใช่อันนี้คือปาเต้เป็นของเวียดนามอีกแล้วจริงๆมันเป็นมันเป็นแบบว่าชิ้นใหญ่มากเลยนะขนมปังอ่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้เขาหั่นมาให้เราแล้วนะทุกคนนี่ข้างในก็จะมีไข่มีแตงนะทุกคนแล้วก็มีผักมีกุนเชียงแล้วมีอะไรเงี้ยมีพวกแฮม
มีกุนเชียง มีไข่ดาว
ใช่อันนี้ไข่ดาวท็อปเพิ่มเสริมมาชิมแล้วกันนะครับ
หมูยอ
ใช่มีหมูยอด้วย แล้วก็
มันต้องกินตอนขนมปังกรอบๆเนี่ย
กรอบ หอมปังกรอบมากถามคนเวียดนามเลยปกติจะเป็นยังไง
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเขาก็จะทาตับ
ฮะ ทาตับ
ไม่ไม่มีหรอ
ไม่มี ไม่มีตับมีคล้ายๆกับพวกผักดองอ่ะ
ปกติเขาจะทาตับบดก่อน
ไม่มี
ถ้าไม่มีตับบดมันก็ไม่ครบรสดิ
แต่อร่อยอยู่นะขนมปัง
เดี๋ยวจะพาไปกินวันที่มีแบบสูตรแบบ
ได้
เข้มข้นตับบด
สูตรแบบมีตัดบดเหรออันนี้เป็นขนมปังหน้าหมูน่าจะร้านเดียวกันเลยอะ มีเหมือนลักษณะคล้ายๆอาจารย์ให้นะทุกคน และก็ทำการจิ้มแล้วก็กับเพลงบรรยากาศดีๆมาหม่ำแล้วนะทุกคน หวาน อันเนี้ยหวานเลยแล้วก็จุ่มลงไปปุ๊บชุ่มฉ่ำเลยจุ่มให้มันแบบชุ่มๆเลยนะทุกคนชุ่ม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 ยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ โอ้โหฟินอันนี้คือ combination ที่ถูกต้องปาเต้กับขนมปังหน้าหมูแล้วก็
อาจารย์
ใส่ไม่ได้ใส่ปากไม่ได้ อืม โอ้โห โอ้โหอ่อนเกินไป
เนี่ยโลภมาก
ตัวอร่อยอ่ะ อิ่มแล้วเราก็กลับบ้านได้กินจนมืดเลยอ่ะ กินจนไม่มีไฟเลยอ่ะคุณเห็นหน้าผมจริงเหรอแล้วเราก็กลับไปซื้ออีกเพียบเลยเป็นไง
จริง
เก็บไว้กินตอนดึกไงแล้วก็มีร้านตรงต้นๆน่ะยำแหนมกับหมูอร่อยมากเลยเมื่อกี้เขาไปแย่งของมาม่ากินเขาก็เลยรู้ว่ามันอร่อยมากเลยเขาก็เลยกลับไปซื้อเอากลับบ้านนี่งั้นขอตัวกลับบ้านนะทุกคนเพราะท็อปอิ่มแล้วปั๊มอิ่มยัง
อิ่มดิ
อิ่มแล้วเราต้องขับกลับอีกสองชั่วโมงอ่ะปั๊มตอนมามาได้นะทุกคนสองชั่วโมงเพราะว่าท็อปหิวแต่ตอนกลับ ไม่อยากกลับเลยอ่ะเพราะว่ามันขี้เกียจขับอ่ะใช่มันขี้เกียจขับรถอ่ะ
ขี้เกียจขับ